เจ็ดนะฮะก็ได้มีความเพียรพยายามในการจัด
ผมนายหมวดตรีอนุศักดิ์ภาษีตำแหน่งผู้ช่วยผู้
ผู้ร่วมพิธีพร้อมน้อมไหว้พร้อมกันน้อมไหว้ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
คัจฉามิ
ทุ
วะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ คัจฉามิตาเสวนาจะเอตัมมังคลมุตตมัง วะ สัมมาสัมพุทธัส อิสุปฏิปัน ภะคะวะ ตัง โย
ด้วยในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ต้น และจะต้องปฏิบัติตามนโยบาย และเครื่องแบบ ตลอดจนมีความเชื่อมั่นในสถาบัน
ใจกันที่จะช่วยป้องคนของครอบครัวของหมู่บ้านที่เขาอาศัย
ข้าพเจ้า นายหมวดตรีขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะไม่ข่มเหง ประชาชนคนไทย ของผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด ด้วยชีวิต
เคารพ ขอบคุณครับขอเชิญท่านประธาน หนึ่งสองสามไหว้ระดับสองน่ารักมาก นะครับมอบนะครับ ชุดที่สองเตรียมพร้อมนะครับเด็กชายอภิสิทธิ์ครับ ก็จะมีระดับมัธยม ด้วยนะครับนะฮะ ครับ เน้นเรื่องของวินัย เป็นสำคัญก็จะต้องเป็นภาพที่มันบอกว่าต้องสง่างาม